น่ะเพิ่น
โอ้
รักสุขภาพเนาะ
เอาไปตอนเพิ่นแน่เอ็ดสองถุงอะก็ได้
ฟักอันนี้
ไข่สดๆซะแหละ เก็บจากห้างเลยแหละ
เพราะว่าไข่อันนี้เพิ่นก็คือสิบ่เคยกินดอก
มันบ่ค่อยมีขายเด้
เออบ่เคยมีขายมันหน่วยน้อยๆนึง
เออเป็นของฝากของต้อนน่ะเนาะ เฉพาะไข่มื้อนี้ได้นี่นะ
โอ้ได้หลาย
แต่มันไข่ยังบ่หมดดอกแต่ต้องค้ำๆ จะแบ่งใส่นี้ก็ได้แบ่งเอาไอ้สองถุง เดี๋ยวจะหาอย่างนี่แบ่งก็ได้ ตัวนี้เอาจากตู้เย็นตัวนี้นะ ใส่ถุงอันนี้เลยเนี่ย ถ้ามันพักบ่ออกแล้วก็เอาออกมาแล้วก็เป็นเครื่องคู่ผู้ใด เครื่องคู่บักใหญ่พวกกัดเขาหน้าแก่ต้องใส่แล้วมากินนะ อันนี้เลยมันฮ้อนเลยบ่ให้มันพักเพราะว่าถ้ามันพักแล้วมันฮ้อนหลาย มันก็บ่ออก
สี่หกแปด
นับเอา ถุงละสิบหน่วยบ่
สิบ
เอาหมดเลยแหละน่าเอาให้หมด
สอง โอ้สิบพอดี
สิบพอดีบ่ได้สามถุงบ่ นี่จะเข้าไปเอายางมาหัด
โอ้ได้ไข่กินคู่มื้อไข่สด
กินตลอดได้นะกินได้ ได้สองเดือนแล้ว กินแต่พอไข่นี่ อ่า พอกันใหม่เด้อพี่น้อง